กิน ไม่จับแน่ กิน ไม่จับอันนี้หน่อย
สีนวลกินสีนวล สีนวลกินไหม
จับปาก
สีนวลไม่กินละ อย่า แก้มสีนวลจะหงุดหงิดนะ นั่นนั่น
หนักดุ้มหน่อย แก้มหนักดุ้ม
สีนวลแกมดื้อไหมสีนวลแกมดื้อใช่ไหม ไปไหน ไปไหน ฮะ มอไม่กัด ไม่กัดหรอก ไปไหน